สวัสดีครับ BallHub ช่วงข่าวมาละฮับจะพาทุกท่านมาอัปเดตข่าวเด่นประจำวันกันครับ เริ่มกันที่ข่าวของคริสเตียนอีริคเซนครับ เมื่อวันที่ผ่านมาจอมทัพเลือดโคนมได้เปิดตัวกับเบรนท์ฟอร์ดอย่างเป็นทางการแล้ว หลังตกลงเซ็นสัญญามาร่วมทัพจนจบฤดูกาลนี้ มิดฟิลด์วัย 30 ปีครับจะชูเสื้ออย่างเป็นทางการอีกครั้ง ต่อหน้าแฟนๆเดอะบีในเกมที่เบรนท์ฟอร์ดจะเปิดรังพบกับคริสตัลพาเลซในค่ำคืนนี้ โดยในส่วนของสัญญาจะมีออปชั่นขยายสัญญาออกไปอีก 1 ปีอีกด้วย โดยก่อนหน้านี้ครับดาวเตะทีมชาติเดนมาร์กเกือบจะต้องยุติเส้นทางการค้าแข้งหลังจากมีอาการหัวใจวายเฉียบพลันในระหว่างที่ลงเล่นให้กับทัพโคนมในศึกฟุตบอลยูโร 2020 เมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาจนต้องฝังเครื่องกระตุ้นหัวใจอัตโนมัติ แต่ที่เป็นเรื่องผิดกฎในอิตาลีทำให้เจ้าตัวต้องยกเลิกสัญญากับต้นสังกัดอย่างอินเตอร์มิลานก่อนยกมาซบทีมเบรนท์ฟอร์ดในฤดูกาลนี้พร้อมกับความหวังที่อยากจะร่วมทัพทีมชาติเดนมาร์กลุยศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์อีกสักครั้งครับ ไปต่อกันที่ข่าวดีของทีมสิงโตน้ำเงินครามเชลซีกันบ้างครับ ล่าสุดโทมัสทูเคิลกุนซือของทีมครบกำหนดการกักตัวและเดินทางถึงกรุงอาบูดาบีเพื่อคุมทีมข้างสนามเป็นที่เรียบร้อย โดยเมื่อ 2 สัปดาห์ก่อนครับโทมัสทูเคิลถูกตรวจพบว่าติดเชื้อโควิดทำให้พลาดคุมทีมในเกม FA คัพรอบ 4 และต้องเข้ารับการกักตัวทันที แต่ล่าสุดถือเป็นข่าวดีครับหลังจากที่ผลตรวจรอบ 2 ออกมาเป็นลบทำให้เจ้าตัวสามารถออกจากสถานที่กักตัวก่อนเดินทางมาถึงสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เพื่อคุมทีมลงแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก โดยเชลซีครับจะลงทำการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศพบกับทีมพาเมลัสแชมป์จากทวีปอเมริกาใต้ในค่ำคืนวันนี้เวลา 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาในบ้านเราครับ ปิดท้ายกันที่ความเคลื่อนไหวของทีมช้างศึกชุดเล็กกันบ้างครับล่าสุดเมื่อวันที่ผ่านมาซาบาดอร์เฮดโค้ชของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีได้นำทัพนักเตะบินลัดฟ้าสู่ประเทศกัมพูชาเพื่อลงทำการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี โดยซาบาดอร์ครับได้เน้นย้ำนักเตะต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิดชี้ว่าศึกชิงแชมป์อาเซียนหนนี้ถือเป็นก้าวแรกในการเจอนักเตะที่อายุมากกว่าทำให้นักเตะจะได้พิสูจน์ตัวเอง ที่ผ่านมาเราสัมผัสได้ถึงกำลังใจจากแฟนบอลทุกคน ทุกคนมีส่วนสำคัญนักเตะทุกคนสตาฟโค้ชจะพยายามตอบแทนแฟนบอลด้วยการทำผลงานให้ดีที่สุดและทุ่มเทอย่างเต็มที่ในสนาม โดยทีมช้างศึกชุดเล็กครับจะลงสนามในรอบแรกพบกับทีมชาติสิงคโปร์ในวันที่ 16 กุมภาพันธ์และพบกับทีมชาติเวียดนามในวันที่ 22 กุมภาพันธ์นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe BallHub อัปเดตข่าวสารฟุตบอลทุกวันหลากหลายสาระน่ารู้ต้อง BallHub ที่นี่ที่เดียว